ไม่ว่าคุณจะเป็น pro player เป็นสตรีมเมอร์หรือว่าชอบเล่นเกมนะครับ หูฟังรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปนี้ได้เลยครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับบอนช็อปนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟังที่เหมาะสำหรับสายเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Adv Nismo JR ครับ Adv Nismo JR นะครับเป็นหูฟังประเภท In-Ear ทรงสปอร์ตนะครับที่จะทำให้สวมใส่ได้กระชับแน่นนะครับแต่ว่าไม่เจ็บหูนะครับผมรุ่นนี้ body ไม่ได้มีแต่ทรงสปอร์ตที่น่าสนใจอย่างเดียวนะครับตัว body ยังทำมาเป็นแบบโปร่งใสทำให้เห็น driver ภายในดูทันสมัยแล้วก็สวยงามมากขึ้นด้วยครับอีกหนึ่งเรื่องที่หูฟังเกมเมอร์ขาดไม่ได้เลยคืออะไรครับคือไมค์ครับผมรุ่นนี้มีไมค์แถมให้ด้วยนี่เป็นไมค์บูมนะครับ ไมค์บูมเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัดเสียงรบกวนเวลาคุยสนทนากับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันเสริมคือจะมีรูเสียบไมค์อยู่ที่ตัว body เลย ก็จะทำการเสียบเข้าไปได้เลยครับ ดูเป็นหูฟังเกมจริงจังไปเลยไหมครับทีนี้ถ้าเราจะเล่นเกมนะครับเราก็ใส่ตัวไมค์บูมแยกไปนะครับผมแต่ถ้าจะดูหนังหรือฟังเพลงหรือว่าใช้งานชีวิตประจำวันปกตินะครับเราก็จะมีตัว Volume Control ให้อีกเป็นเพิ่มลดเสียงรับสายวางสายนะครับก็จะมีช่องรับเสียงไมค์ให้อีกในสายนะครับผม ก็ถือว่าตอบโจทย์ครบๆเลยครับทุกอย่างทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นหูฟังที่เล่นเกมได้ดีมากๆนะครับ ตัวสายนะครับความยาวทั้งหมด 120 เซนติเมตรนะครับตลอดทั้งเส้นและตัวแจ็คจะเป็น 3.5 ชุบทองนะครับแต่ว่าแจ็คเนี่ยจะเป็นแบบตัว L นะครับผม จะทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยถนัดมากขึ้นนะครับ ก็จะไม่ติดมือเหมือนแจ็คตรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test เสียงไมค์ทั้งตัว Volume Control แล้วก็ตัวไมค์บูมแล้วก็ test ซ้ายขวาในการเล่นเกมกันนะครับผมโอเคครับเรามาเริ่ม test จากไมค์ของสายหูฟังก่อนนะครับผมที่จะมีแผง Volume Control นะครับตัวไมค์ก็จะเสียงประมาณนี้เลยครับเวลาเราพูดสนทนาคุยโทรศัพท์หรือว่าเล่นเกมสื่อสารกับเพื่อนในทีมนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าไมค์บูมเขาจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับผมอันนี้คือเสียงจากไมค์บูมนะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าตัวไมค์บูมเนี่ยจะทำให้เสียงเราเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Volume Control เนี่ยก็จะแบบนุ่มนวลลงหน่อย soft ๆลงหน่อยหนึ่งนะครับผมก็เหมาะเลยครับเหมาะกับการเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับการันตีเลยครับผมไปครับเราไปลุยเกมกันดีกว่าครับเราอยากรู้แล้วว่าหูฟังตัวเนี้ยคุณภาพเสียงมันดีขนาดไหนนะครับไป โดยรวมนะครับหูฟังรุ่นนี้นะครับ Adv Nismo JR ก็จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมซะส่วนใหญ่นะครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในชุดกันนะครับว่ามีอะไรมาให้ในชุดบ้าง นี่คืออุปกรณ์ในชุดทั้งหมดของ Adv Nismo JR นะครับจะมีหูฟัง 1 เส้นนะครับผมไมค์บูม1เส้นพร้อมที่กรองเสียงไมค์บูมนะครับจุกหูฟังสำรองอีก2คู่ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไซส์กลางจะอยู่ที่ตัวหูฟังนะครับแล้วก็เคสกันกระแทกให้1ใบพร้อมกับคู่มือรับประกันและวิธีใช้งานนะครับ ราคาชุดนี้จะอยู่ที่ 1,290 บาทครับแต่ถ้าหากสั่งซื้อกับทาง bonzshop นะครับเราจะมีแถมฟรีจุกโฟมให้อีก1คู่นะครับเป็นจุกโฟมเพิ่มเบสนะครับผมก็จะสามารถบีบก่อนใส่ได้นะครับเพื่อให้พองพอดีกับรูปหูทำให้ไม่มีอากาศเข้าไปทำให้มิติเสียงและเบสเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมรับประกันสินค้า1ปีนะครับศูนย์ไทยจะส่งด่วนฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางไม่มีค่าธรรมเนียมครับหากต้องการสั่งซื้อสินค้าชุดนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยหรือว่าทักเข้ามาทาง Facebook bonzshop หรือ Line @official bonzshop ได้เลยครับโอเคครับถ้าหากไม่เป็นการเสียเวลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ bonzshop นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ bonzshop ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ